ประเทศยังไม่พ้นครับที่เรื่องของกาซาซึ่งล่าสุดเองก็มีตัวประกันคนไทยเสียชีวิตไปอีกสองราย ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีว่าเช่นไรบ้าง
ครับนายกก็ออกมาโพสต์ฮะว่าเสียใจเสียใจนะครับกับการที่เสียชีวิตของตัวประกันชาวไทยสองรายในกาซาครับพร้อมให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ครับ วันนี้ครับเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบสองนาทีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้โพสต์ในเพจของ X นะครับซึ่งมีข้อความว่าผมรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งครับที่ได้รับรายงานการเสียชีวิตของตัวประกันชาวไทยสองรายในกาซาได้แก่คุณสนธยาอัครศรีและคุณสุทธิศักดิ์รินทลักษณ์ซึ่งทางการอิสราเอลเพิ่งพบหลักฐานยืนยันผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านและผมได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศและสถานทูตณกรุงเทลอาวีฟดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ครับรัฐบาลไทยจะยังคงดำเนินทุกวิถีทางให้ตัวประกันที่เหลือทั้งหมดได้รับการปล่อยตัวโดยเร็วที่สุดครับ
โดยช่วงสายวันนี้ครับอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้แถลงการเรื่องการเสียชีวิตของตัวประกันคนไทยสองรายในกาซาและย้ำว่ารัฐบาลไทยขอย้ำการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดโดยเร็วที่สุดรวมถึงตัวประกันคนไทยอีกหกคนให้กลับคืนมาตุภูมิโดยปลอดภัยรวมถึงเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความพยายามอย่างสูงสุดเพื่อบรรลุการเจรจานำไปสู่การแก้ไขวิกฤตด้านมนุษยธรรมในกาซาโดยทันทีนะครับนี่ก็